เรียนรู้เองหมดเลยกลายเป็นว่าตอนแรกๆที่แบบจะจ้างคนยังไม่รู้จะจ้างมาทำอะไรแบบขอแบบขอเรียนรู้เองก่อนก็ทำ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 เองจนรู้กระบวนทั้งหมดจนแบบตั้งสติได้แล้วก็โอเคเข้าใจแล้วเราต้องมา way นี้
อืม
เราลองมาหลาย way แล้วว่าเฮ้ยถ้าของแนวนี้ feedback เป็นยังไงอะไรแต่ในทุก way ที่เราลองอ่ะเราชอบหมดนะแต่บางทีเราเราอาจจะยังไม่ไม่รู้ว่ามันจะต้องขยี้จุดไหนอ่ะนึกออกปะ
อืมอืม
เออ
สร้างแบรนด์ให้เป็นที่รู้จักเนี่ยเทคนิคคืออะไร
อย่างแรกก็คือตัวตนชัดก่อนแหละสิ่งที่เราสื่อสารออกไปด้วย บางทีด้วยยุคนี้เราต้องขอบคุณเทคโนโลยีด้วยแหละว่ามันมีช่องทางให้เราสื่อสารออกไปเยอะพอมันมีโซเชียลมีเดียเข้ามา
ฟังดูแก่ๆเนาะ
เออเพราะว่าเรา
จริงๆเราก็โตมาในยุคนี้นะค่ะ
แต่ว่าเราก็เราก็ต้องยอมรับว่าเราก็เคยเกิด
ไม่ใช่หรอ
เราเกิดก่อน ไอจี
เอาถูกค่ะเราเกิดก่อนโทรศัพท์มือถือ
นึกออกปะเอออะไรอย่างเงี้ยเออ
เออ
แต่มันเป็นข้อดีรู้ปะมันทำให้เห็นความเปลี่ยนแปลงและเปรียบเทียบว่าแบบเฮ้ยเราปรับตัวมาในเวนี้นะและเราก็ยังมีความคิดในระบบความคิดแบบเดิมมาผสมกันอยู่มันทำให้เราเต็มขึ้นนึกออกปะ
อืม เออ อื มอืม อืม เราเห็นโอกาสของยุคใหม่
ใช่ ใช่
แต่ก่อนทำแบบนี้ไม่ได้
ใช่
ตอนนี้ทำได้แล้ว
ทำได้แล้วมันก็ตอบโจทย์มากทีเดียวต่อให้ทุกวันนี้ก็ยังมีลูกค้าที่แบบว่าไม่ใช่เห็นในออนไลน์แล้ว ซี เอฟ เลยไม่ใช่นะ
เพราะว่าที่ร้านเลย
เพราะมาที่ร้านเลยเออ
เออ
แต่ว่าการสื่อสารออนไลน์อ่ะมันก็จะทำให้ลูกค้าที่ต่อให้เป็นลูกค้าที่ยังไม่ค่อยถนัดเรื่อง
อืม
เรื่องโซเชียลมีเดียณปัจจุบันอ่ะก็เห็นของเราแล้วสุดท้ายก็กลับมามาหาเราที่ร้านอ่ะมีเยอะค่ะ
อืม อืม อืมแสดงว่าการทำธุรกิจแบบนี้ที่มันต้อง
อืม
present แล้วก็ต้องให้คนมาเห็นเราเนี่ยก็ต้องมีความโซเชียลความแบบเข้าสังคมเป็น requirement ไหมหรือว่าอันนี้เป็นเส้นทางที่เราเลือก
อืม ใช่ จริงๆมันน่าจะแล้วแต่คนเลยอ่ะอันเนี้ยแต่ว่าเราเราก็เลือกเองที่เราอยากลองด้วยว่าแบบเฮ้ยมันน่ามันก็น่าจะลองดูถ้าเราเจอคนเยอะขึ้นมันก็น่าจะดีขึ้นนะแต่เราอาจจะคิดไปเองก็ได้ไง
อืม อืม แล้วมัน work ไหมล่ะ
มันอาจจะไม่จำเป็นก็ได้มันก็ work ในหลายๆครั้งก็ work แต่ในหลายๆครั้งก็ไม่ต้องขนาดนี้ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเออ
work โอ้คุณแอมเวลาเจอคุณแอมแล้วคุณแอมใส่เต็มๆคือมีดึงออกจากนิ้วเลยไหมอยากได้เอ
อืม มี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 
อเนี่ยไงเป็นตู้โชว์
ขายขาย สิ่งที่ใส่ไปอ่ะบ่อยมากเป็นคนชอบใส่แหวนนิ้วก้อย
ใส่อยู่ อืมใช่
แล้วเป็นคนที่ชอบใส่แหวนนิ้วก้อยที่ไม่เหมือนใคร
อ่ะดูดูดู
คนทั่วไปอ่ะมักจะคิดว่าใส่แหวนนิ้วก้อยแบบว่าตามแบบความเชื่อมูเตลูเนาะเขาจะแบบเออบางคนก็จะเชื่อว่า
รอ นี่นี่ตาลุกวาวคือสนใจนะใส่แล้วไงนะ
ใส่แหวน ใส่แหวนก้อยแล้วจะแบบเก็บเงินอยู่อะไรอย่างเงี้ยแต่นี่คือใส่เพื่อสวยงาม
เอาหรอ
บางคนเขาก็จะแบบแหวนนิ้วก้อยอ่ะอยากใส่แค่แบบเป็นเล็กๆใส่แก้เคล็ดใส่อะไรอย่างเงี้ยใส่เป็นแบบบางๆแหวนรอบทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็แบบใส่ทำไมใส่แล้วคนไม่เห็นใส่ทำไม
อืม
เข้าใจป่ะแล้วแบบมันจะเก๋เนี่ยมันต้องนิ้วก้อยปังไปเลยไม่เหมือนใครใหญ่ไปเลยทุกคนจะใส่แต่แบบแหวนนิ้วชี้ใหญ่แหวนนิ้วกลางใหญ่
นิ้วก้อยเออ
ฉันต้องแหวนนิ้วก้อยใหญ่ไปเลยใส่ทำไมเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยใส่
เอาไหนมาลองซิอันเนี้ย
กลายเป็นว่าทำออกมาแล้วแบบไปไปไป
นิ้วฉันน่ะน่าเกลียดน่าเกลียดอันนี้ด่าตลอดนิ้วแกเตี้ยและป้อม
จน แกทำเล็บสิ
ใส่ก็ไม่ได้ดูสิ
แกทำเล็บสิเออ
เล็บก็ไม่ทำอีกแต่มันแบบโอ้อลังสำหรับนิ้วก้อยอืม
โอ้ ใช่ไหม แล้วสุดท้ายอ่ะมีอยู่ช่วงนึงก็เลยคิดว่าเออถ้าเราสะสมแหวนนิ้วก้อยของเราเองไปเรื่อยๆอ่ะเราก็คงจะแบบในมุมนึงของร้านอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเป็นตู้เล็กๆอ่ะเราอยากอยากวางเฉพาะที่เป็นแหวนนิ้วก้อยของเราอ่ะเชื่อป่ะไม่เคยทำได้เลยมันไม่เคย
อืม อืมอืม อืม
มันถูกถอดไปเรื่อยๆจนแบบอ้าว
เขาเรียกอะไรไม่เคยทันวางโชว์
คือมันมันทันวางโชว์ได้แหละแต่ว่ามันมันไม่สามารถจะแบบ
เต็มตู้
grouping ให้เป็นเป็น section หนึ่งอย่างเงี้ยทำออกมาเอ้ย
อืมอืม
ชื่อเพิ่งชื่นชมมันเพิ่งใส่เองไปได้แค่ทีเดียวเองอ้าว
สวย ไปแล้ว
ไปแล้ว
อืมคนทำธุรกิจต้องรวยไหม
จริงๆแล้วอะเราไม่รู้ว่าความรวยของแต่ละคนอะเอาอะไรมาวัด
เออ
เท่าไหร่ถึงแปลว่ารวย
อืม
จำเป็นต้องรวยไหมแอมว่าอันนั้นมันไม่ใช่ประเด็นหลักอะประเด็นหลักคือความตั้งใจและความชัดเจนว่าจะทำอะไรอะ
อืม อืม
สำคัญกว่า
แต่มันก็ต้องมีทุนไหมอย่างในนี้เนี่ยรวมมูลค่าแล้วหลักเท่าไหร่
เอาเป็นว่า
แทนแต่ว่าอ่ารวม
น่าจะเป็นร้อย
น่าจะเป็นร้อยแค่ในร้านนี้นะร้านนี้
เออ เออแค่แค่ในร้านนี้นะ
กี่ตารางเมตร แสดงว่าถ้าจะเริ่มต้นก็ต้องมีทุน
มีแต่ว่าเราไม่ได้คือแอมอะเป็นคนเริ่มเองค่อยๆเริ่ม
อืม อืม
ไม่ได้ไม่ได้เริ่มทีเดียวฟาดตุ้มขนาดนี้เลยนึกออกไหมแอมแอมแอมค่อยๆค่อยๆค่อยๆก็ค่อยๆสร้างค่อยๆทำค่อยๆอะไรมาจนมันเติบโตมาแบบนี้
ในแบบนี้เลยเพราะนี่เยอะมากนะอ่า อืม อืม อืม